สวัสดี Socialcam
สวัสดี Socialcam
ฉันชื่อ ไม่บอกหรอก
วันนี้เรามาเจอกันที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับที่
นี่คือหลานน้อยค่ะ
เดชอุดมครับ อ่า วันนี้เรามาดูหลานที่เป็น
นี่ โรคปอด
ป่วยนะครับ
ใกล้จะหายแล้ว
ดาวดูอะไรเนี่ยดาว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 
ได้อายุหกเดือน กับอีกเจ็ดสิบวัน เขากำลังจะเอาโทรศัพท์ หน้าตาของเขาตอนนั้นอ้วนมาก ตอนนี้ผอมลง เหลือประมาณหกกิโล จากที่เคยสิบกิโลเด็กลดหุ่นได้
อ่า มองกล้องหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะเลยสวัสดีค่ะ มองกล้องหน่อย
สวัสดีหน่อยแล้วสวัสดี
สวัสดีค่ะ เร็วเร็วเร็ว ดาว ดูกล้อง แอะ ตอนนี้ร้องไห้แล้ว
เริ่มจะไม่มีอารมณ์แล้วนะครับ
พอแล้ว
งั้นเรา
ขอบ๊ายบาย
จบกันแค่นี้เนาะบ๊ายบายบ๊ายบายเลย